สวัสดีครับ วันนี้พบกันกับคุณครู Piyabut T. พรหมมา ในรายวิชา สุขศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน่วยการเรียนรู้ที่สอง ความสำคัญของครอบครัวและเพื่อน เรื่องความสำคัญและความแตกต่างของครอบครัว ก่อนที่จะไปเรียนนะครับ เราต้องเตรียมนะครับ หนึ่ง ดินสอ สอง สมุด สาม ยางลบนะครับ แล้วเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ หนึ่ง นักเรียนมีความรู้ในเรื่องความสำคัญและความแตกต่างของครอบครัว สอง นักเรียนสามารถบอกความสำคัญของครอบครัวได้ สาม นักเรียนสามารถสื่อสารในเรื่องความสำคัญและความแตกต่างของครอบครัวกับบุคคลอื่นได้ ความสำคัญและความแตกต่างของครอบครัว ครอบครัวเป็นสถานที่แรกที่เลี้ยงดูเราจนเจริญเติบโต และอบรมสั่งสอนให้เราเป็นคนดี การอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่น มีสมาชิกในครอบครัวที่รู้จักช่วยเหลือกัน มีความรัก ความห่วงใย และสามัคคีกัน จึงเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้ทุกคนเป็นคนดี ความแตกต่างของครอบครัว ครอบครัวมีความแตกต่างกันตามพื้นฐานของแต่ละครอบครัว ดังนี้ หนึ่ง ลักษณะของครอบครัว สอง เศรษฐกิจของครอบครัว สาม สังคมภายในครอบครัว สี่ การศึกษา ความแตกต่างลักษณะของครอบครัว ครอบครัวเดี่ยว คือ กลุ่มคนตั้งแต่สองคนขึ้นไป ใช้ชีวิตร่วมกัน และมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัว มีสมาชิกประกอบด้วยผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ด้วยกัน เป็นสามีภรรยา หรือพ่อกับแม่ และลูก รวมถึงครอบครัวที่มีความหลากหลายทางเพศ ครอบครัวขยาย คือ กลุ่มคนหลายคนที่เป็นญาติพี่น้อง ใช้ชีวิตร่วมกัน และมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัว มีสมาชิกประกอบด้วย พ่อ แม่ ลูก และมีญาติ เช่น ปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า น้า อา และหลาน เป็นต้น ความแตกต่างลักษณะของครอบครัว ครอบครัวพ่อแม่เดี่ยว คือกลุ่มคนตั้งแต่สองคนขึ้นไป ใช้ชีวิตร่วมกัน และมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัว มีสมาชิกประกอบด้วย พ่อหรือแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ที่อาศัยอยู่กับลูก ครอบครัวข้ามรุ่น คือ กลุ่มคนสองคนขึ้นไป ใช้ชีวิตร่วมกัน และมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัว มีสมาชิกประกอบด้วย หลานอยู่กับปู่หรือย่า หรือตาหรือยาย เนื่องด้วยพ่อแม่ส่งลูกอยู่กับญาติ หรือพ่อแม่ไม่สามารถเลี้ยงลูกได้ หรือพ่อแม่เสียชีวิต เป็นต้น ความแตกต่างลักษณะเศรษฐกิจของครอบครัว เศรษฐกิจหรืออาชีพและรายได้ของครอบครัว เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้แต่ละครอบครัวเป็นอยู่แตกต่างกัน ครอบครัวที่มีสมาชิกในครอบครัวประกอบอาชีพที่มั่นคง ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ประหยัด รู้จักวางแผนการใช้จ่าย จะทำให้ครอบครัวอยู่อย่างพอกินพอใช้ และมีเงินเก็บออมไว้ใช้ในอนาคต ความแตกต่างลักษณะสังคมภายในครอบครัว สภาพสังคมภายในครอบครัวทำให้ครอบครัวมีความแตกต่างกันดังนี้ หนึ่ง การนับถือศาสนา ทำให้ครอบครัวมีแนวทางปฏิบัติที่แตกต่างกัน สอง ความสัมพันธ์ภายในครอบครัว หากสมาชิกในครอบครัวมีความรัก ความห่วงใย มีความสามัคคี ไม่ทะเลาะกัน ก็จะทำให้ครอบครัวนั้นอบอุ่นและมีความสุข สาม การอบรมเลี้ยงดูภายในครอบครัว หากได้รับการเลี้ยงดูด้วยความรัก อบรมสั่งสอนโดยใช้เหตุผล จะทำให้เป็นคนมีเหตุผล และกล้าแสดงออก สี่ การมีสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้าน การเข้าร่วมกิจกรรม ทำกิจกรรมของชุมชนเป็นประจำ ความแตกต่างทางด้านการศึกษา พื้นฐานของครอบครัวเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวมีความแตกต่างกัน ครอบครัวที่เห็นความสำคัญของการศึกษา จะส่งเสริมให้ลูกหลานมีการศึกษาที่ดี พื้นฐานของแต่ละครอบครัวมีความแตกต่างกันในด้านต่างๆ ซึ่งจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของสมาชิกในครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง คุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนนะครับที่เข้ามาเรียนและตั้งใจเรียนเป็นอย่างมากนะครับ คุณครูก็หวังว่าในคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ได้ศึกษาไม่มากก็น้อยนะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรานะครับจะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ